กองสลากมึงเป็นสนมเอกคุณได้พะนะว่า
โอ้
แม่นร่างทรงนี่แหล้ว
จ้า
ปีนี้บ่ทันหลุดจักเที่ยยังวะ
ป๊าด
โอ้ยเขาก็ถือสองสามแสนพุ่นละเลขสองตัวสามตัวเนาะมันบ่ได้จับตัวจับหยังมันเต็งไปเลยได้เบิกทรัพย์มันเต็งเลยนะ
โอ้
ไม่ตั้งแต่หกเก้าศูนย์มาพุ่นน่ะหกเก้าศูนย์หก
จ้า แม่แม่ว่างไปจ้า เบิกทรัพย์เด้อ
โอ้ยแม่แม่แม่ว่าก็พ่ออันอันเขาให้เวลาอีกอันครึ่งชั่วโมงหันบ่โทรมาเฮาไปตลาดพะนะเว้ากันนะ
<laughs> จ้า
พ่อสิไปเติมเน็ตเพราะว่าแม่อยู่ถึงนา
โอ้ เป็นจังไดก็ค่ะครูพุ่มอยู่บ้าน
อยู่นาเด้อยู่ปู่ดำคำหมื่นเพิ่นอยู่อยู่นาแม่
โอ้ ที่แรกเพิ่นมาเข้าฝันบ่แม่คือฮู้
เพิ่นเป็นต้นตะเคียนนั่นตะกี้เพิ่นเพิ่นตัวนี้ถือคนว่าต้นตะเคียนใหญ่เด้ร่างทรงมานั่งตอนนั้นน่ะ
อืม
เพิ่นปั๊มลงมานี่เพิ่นว่าของเพิ่นเพิ่นแม่ก็เลยให้เพิ่นปั๊มแม่ก็บ่ได้รู้ดอกว่าเพิ่นมาปั๊มเพิ่นก็บ่ได้ถามแม่ดอกบัดนี้ของเพิ่นแม่ก็บ่ปากดอก
ค่ะ
บัดนี้ทับคนเจ็บตายแม่เบิกทรัพย์
ป๊าด
ต้นไม้ผีเพิ่นแค่เนาะ
จ้าต้นไม้ผี
บัดนี้แม่ก็เลยมาเข้าฝันแม่มาเข้าฝันแม่แม่มาซื้อนาเพิ่นดิมาเข้าฝันว่าจะได้บ้านมันมีเฮียนอยู่พุ่นนะ
จ้า
คือต้นไม้น่ะเพิ่นปั๊มแล้วพุ่นนะ
อ
แม่ก็เลยมาเฮ็ดื
ม
ให้เพิ่นหลังหนึ่งหลังน้อยๆนะ
จ้า
บัดนี้แม่ก็เลยขอเลยบอกว่าคันอยากได้หลังใหญ่เลยได้หลังส่ำนี้คันสิให้โชคก็ให้เด้อเฮ็ดแล้วแล้วก็ถือมาแตะพุ่นตลอด
อืม
หลังปีก็เข้าสองสามงวดทั้งปีก็ปีนี้เข้าเบิดปีละแม่ว่า
เข้าเบิดปีเลย
แม่นบ่เข้าเบิดปีถ้าว่าบ่ถึงงวดบ่หันแต่ว่าก็ออก YouTube ก็เข้าแล้วไปแล้วงวดหนึ่งแล้วก็
งวดงวดบ่หันออกตัวใดก่อนแม่
สามแปดสองนี่
สามแปดสอง
เออบัดนี้แม่แม่บอกว่าเอาโตกันเอออันล่างแปดเก้ากับศูนย์สามเด้อเพราะว่าแม่ฝันว่าโทรศัพท์หายน้ำนะมันจะออกเบอร์โทรศัพท์แม่ดีดี
จ้า
เอองวดแปดเก้าบ่หันมันออกเด้ถ้างวดถัดไปอีกนะเอาล่ะ
โอ้ เอิ้นเอิ้นปู่ดำคำแสน
คำมื่นนั่นดอก
คำหมื่น
แม่นศาสตร์ก่อนเราเป็นไอ้นายทหารใหญ่อยู่กองสลากเหยียบเลขอย่างเดียวพุ่นน่ะ
โอ้ ป๊า
บอกรอบเลขอย่างเดียวเออ
ด มาคักแถบาทนี่ห้องก็เคยหูยินเนาะ
ปีนี้แม่ แม่นปีนี้เนี่ยแม่เชื่อคักว่าเรานี่เก่งปาฏิหาริย์อีหลีเราเฮ็ดได้ดังใจแม่ทุกอย่างเลยปีนี้นะ
เพิ่นให้ถือเบิดปีเลยบ่แม่ ปีนี้
ปีปีนี้ เลาบ่หลุดจักเที่ยเด้แม่บ่มักซื้อๆแหมแม่บ่ซื้อมันหั่นว่าซื้อก็ซื้ออยู่แม่บ่เอาบุญเพิ่นซื้อหกเจ็ดเพิ่นไปเอาตารางบักหลายน่ะ
บ่ อืมเอิ้นเอิ้นเพิ่นว่าปู่ดำก็ได้เนาะแม่เนาะ
อืม ปู่ดำคำหมื่นมันสิไปซ้ำเพิ่นเพิ่นก็หลายห้ลายดำอยู่เด้หลาย
โอ เอาคำหมื่นใส่น้ำเนาะ
แม่นปู่ดำเพิ่นมันหลายเด้หลายช่องเด้ของแม่ปู่ดำคำหมื่นมันบ่ได้อั่นบ่ให้ไป
จ้า ปู่ดำคำหมื่น
ปนกับผู้ใดนะกับเพิ่นสำนักเพิ่น
จ้า คือเพิ่นนี่สิ เหยียบกองสลากไว้เลยว่าเลขต้องออกเพิ่นมาเข้าฝันน่ะ
แม่น เพิ่นเพิ่นบ่มาเข้าฝันแม่ว่าเหยียบกองสลากดอกแม่ไปเบิ่งนำร่างทรงบุรีรัมย์
โอ้ร่างทรงท่วง
แม่นเพิ่นว่าอีหล่าเอ้ยมึงเป็นลูกไพร่เพิ่นทัศาสตร์ก่อนเพิ่นเป็นนายทหารใหญ่เฝ้ากองสลากมึงเป็นสนมเอกพุ่นเด้พะนะว่า
โอ้ หมอดูท่วง
เป็น แม่นร่างทรงนี่แหล้ว
จ้าร่างทรงเพิ่นเข้าทรงเลยบ่แม่
เพิ่นว่า เขาไปฮอดกับเขาเพิ่นเด้เดี๋ยวเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังเด้แต่เบิกทรัพย์บ่ได้เว้าสวดมนต์หยังเด้เข้าตำเพิ่นเลยเด้
โอ้ หลังจากนั้น
ไปนำแม่นี่แหล้วอืม
แม่นตลอดเลยบ่เลข
ปีนี้บ่ทันหลุดจักเที่ยยังว่า
ป๊า
อืม
ดโธ่
ปี
ให้ถือกนำแน่เด้อแม่
แต่ว่า ผู้ซื้อนั่นซื้อซื้อเป็นอยู่แต่บ่ได้หลายนะ
จ้า
แม่นก็เลยอยากแบ่งบุญเพิ่นไปหาแต่เพิ่นถือก็พอได้ซื้อเหล้าซื้อไก่ให้เลาบ่ถือก็ถือว่าเพิ่นบ่มีวาสนามีบุญทางนี้เนาะ
จ้าจ้างวดแสดงว่ามื้อคืนมื้อวานวันพระเนาะมื้อใดวันพระมื้อวานบ่มื้อก่อน
เพิ่นบ่มีดวง วันพระมื้อก่อนนี่เด้
เออแม่ไหว้แล้วแม่นบ่
แม่ไหว้แล้วมื้อเช้านี่แหล้วแม่ไหว้อยู่เดี๋ยวนี้วันพุธ
โอ้ไหว้เอาสดๆเลย
อืม มื้อแลงพู้นแหล้วแล้วจั่งสิเข้าบอกโตคักๆแม่ว่าแล้วมันเป็นจั่งซั้น
อ
อืมื
มบัดนี้มื้อนี้แม่ได้เลขไปบัดนี้
ก็เลี้ยงได้แม่ก็ฝันเกี่ยวกับรถใหญ่คืนสองคืนนี่ล่ะเนี่ย
ฝันว่าจั่งใดค่ะ
บัดนี้ฝันรอบนี้แม่ฝันว่า มื้อคืนมาเป็นมื้อคืนดอกให้ว่าตีห้าซะเบิกครับอือ
จ้า
ว่าขับรถคันใหญ่ของแม่สีส้มลูกชายออกไปท่านี่นะขับไปไสบูเป็น ก็เลยขับไปเหลียวเห็นช่องน้อยๆโอ๊ยกูสิไปรอดบ่พะนะ
อืม
มันพาไปเบิ่งหมอลำบัดนี้ก็เลยขับไปเรื่อยๆมันสิวิดบ่แม่ก็ขับไปก็เทิงค้างเทิงว่าสิวิดบ่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อื
บัดนี้ผัวได้ปลุกแม่
ม จ้า
เขาจะจะเป็นหยังพะนะ
เออ
ข้อยฝันข้อยกำลังสิได้เลข <laughs> เมียขึ้น
โอ้
เจ้าคือว่าปลุกข้อยแท้
<laughs>
โอ๊ยบ่ทันจังหันดอกเด้อมื้อนี้แม่ว่าจั่งซี้อืม
เออ
เพราะว่าแม่
แม่ฝันได้จักคืนละทะเบียนรถนี่
อันเอาก็เมื่อคืนที่สองนี่เด้อ
อืมสองคืนซ้อน
อันก็ตั้งแต่ตั้งแต่ต้องวดอันรอบหนึ่งมามามาอีกนี่รอบรอบนี้ฝันว่าได้ขับเราไปนั่นล่ะ
จ้า
แม่นแต่ว่าเราก็ออกดีดีเด้เบิกทรัพย์สามตัวเราก็ออกเด้
อืม
แม่นบัดนี้อั่นแม่โอ๊ยบ่ทันไปจังหันซ้ำพะนะว่า
จ้า
บัดนี้แม่ก็เลยว่าอั่นเพราะว่าสิไปวัดอยู่แม่ซั่นดอกแม่ก็ภาวนาว่าเออ แม่แม่ก็ไหว้แม่แม่ได้ยิลูกถึงหัวบ่อนน่ะ
จ้า
เออผู้แม่ขึ้นแม่เอ้ยหั่นน่ะงวดนี้ให้ลูกเนี่ยได้อีกเด้อได้กินได้ทานได้อยากได้ไปวัดไปวาได้หยาดน้ำหาเจ้าแม่ภาวนาหาแม่แม่ก็มันก็เข้าได้เลขเบิกทรัพย์อันนี้
จ้า
สิเว้าแบบนี้ทุกงวดเลยนะถ้าได้เลขแล้วนั่นแหละ
อืม บอกเพิ่นให้
คุณแม่นี่ก็
เหยียบไว้คักๆเด้อแม่งวดนี้
แม่นคุณแม่ก็เนี่ยชี้เงินใดก็ว่าให้ลูกได้ทำบุญทำทานลูกได้เลขแล้วปู่ดำแล้วให้มาแล้วเนาะ
อ
อืมื
ม
แม่นแม่นแม่บ่ฝันแม่ว่าไปตัวใดก็ออกได้เบิกทรัพย์คันแม่บ่มักอืมแม่เว้าออกจากปากแม่เนี่ยศูนย์สามแม่ก็เว้าออกจากปากบ้านดูเพิ่นก็ถือบ่น้อยแม่เว้าศูนย์สามคักๆแม่บ่ได้นำไผเลยเด้
จ้า
อืมแม่ก็เล่นน้ำอยู่สาเพิ่นมาขุดสาติดติดนี่ล่ะติดติดน้าแม่นี่ล่ะ
อืม
เล่นน้ำขึ้นมาบ้านดูโทรมาพอดีงวดบ่หันแม่ได้ตัวใดพะนั้นว่ามันก็โอนมาให้ห้าร้อยเนาะซื้อเหล้างวดก่อนนะ
จ้าเลี้ยงปู่
อันแม่นอันสี่สี่หนึ่งเด้อฝันว่ามันออกไปถือสองตัวพะนะ
โอ้ ออกอีหลี
วันนี้เลขออกแล้วเพิ่นว่าได้ยักว่าเจ้าจังสิมีหม่องไว้ติมัน
โอ้ถือจนบ่มีหม้องอยู่เนาะแม่
โอ้ แม่ให้ว่าข่อยบ่มักฉันดอกเลขตัวเดียวข่อยบ่มักข่อยก็ไปนำผู้อื่นเบิด
อืมบัดนี้ทะเบียนรถที่แม่ฝันสองคืนซ้อน ทะเบียนหยังจ้า
อืมทะเบียนรถใหญ่แม่ห้าสามเก้าห้าอืม
ห้าสามเก้าห้าโอ้เลขเก้าห้างามเด้แม่
อืม มันมันออกดีดีดว่าเบิกทรัพย์ปีต้นปีก็ออกสามโตมาแล้วเด้
จ้า
อืมหลานสาวก็ได้หลายแสนที่แม่บ้าน
จ้า
บัดนี้แม่ตัวแม่มักเด้อตัวตัวแม่อยากว่าแม่มักตัวตัวสิให้บอกบ่
บอกให้จ้ามักตัวใดแม่
อืมแม่ว่าเลขวันอาทิตย์แม่ก็ว่ามันมีติดสามอยู่เดิ
ติดสาม
อืม
สามหยังน้อ
อันนี้แม่แม่มักไอ้ห้าเก้าสามนี่แม่
ห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสามคือว่าเฮาเฮาอยากอยากถ้าเป็นไปได้คือบ่ได้เฮามีโค้งสุดท้ายอยู่ถ้าถ้าว่าฝันเกี่ยวอีกคือแม่จะมักห้าเก้าสามนี่
อืม อืมอืม
ตอนห้าเก้าสามแม่ก็บ่ได้หลายดอกเว้าแม่ก็บ่มักปานใดตอนนั้นแต่ว่างวดนี้แม่มักเด้
คือแม่ต้องเสี่ยงคืนนี้ก่อน ให้ปู่ไปเขาย่ำก่อนจังสีจังสีฟันโค้งสุดท้ายเนาะ
ว่า อืม แม่บอกปู่แล้วว่าออก YouTube แล้วเด้อให้ดังให้ดังทั่วโลกอีกให้ดังให้งวดนี้ให้เข้างวดงวดบ่หันเพิ่นก็บ่รู้ว่าเฮาเพิ่นสิเพิ่นบ่เชื่อเฮาปานใด
อ
อืมื มันเข้างวดนี้เพิ่นสิเชื่อเด้ปู่มันสิดังเด้งวดนี้ปู่ให้มันเข้าออก
ม ให้ดังทั่วโลกแล้วเนาะแม่
อันทั่วโลกเด้อปู่ปู่อยากดังบ่ก็บอกเลามื้อเช้านี่เออ
จ้า
เฮาก็สิอยากดังเนาะจั่งให้ออกเนาะ
จ้า
ลูกทำบุญทำทานแบ่งปันเพิ่นไปปู่ซั่นดอกอืมแต่ว่างวดห้าเก้าสามก็ตกก็ออกมันตรงอยู่เด้เบิกทรัพย์งวดห้าเก้าสามก็สามตัวได้รถแม่เนาะมาออกสามตัวสองงวดแล้วเด้อนี่
จ้าแม่น
แม่นเออโอ้ยให้เป็นหยังบุญแล้วนะเบิกทรัพย์เอ้ย อืม
งวดนี้เดี๋ยวแม่สิเฮ็ดหยังก่อนมื้อแลง
เอ้าแม่ก็สิ
ย่ำบ่
บ่เฮ็ดหยังเลยมันก็สิเข้าปั๊บก็สิไปเข้าฝันว่าแม่เลี้ยงไก่แล้วแล้ว
อืมเราสิเข้าฝันย้ำเลขให้อีแม่เนาะ
เลี้ยงไก่ แม่นแต่ว่าฝันคืนนั้นฝันคืนแรกก็ว่าต้องงวดก็ว่ารถคันนี้ล่ะครับตำถอยตำเสา ถ้าถอยตำเสายามใดก็ออกสองตัวสิบ่ค่อยเข้าสามตัวดอก
อืม
อืมตอนนั้นมันก็ออกไอ้สามเก้าเนาะ
ค่ะ
มันถอยตำเสางวดอันเขาเทลูกรังใหม่ ก้อนหินมันกระเด็นใส่คันมีเหตุก็ออกสามตัวคือกันก็ออกห้าเก้าสามเนี่ยเนาะเฒ่าอืมก็ออกห้าเก้าสาม
เขา เขาเขาถือกันจักแสนกว่าล้านน่ะ
โอ้ยเขาก็ถือสองสามแสนพุ่นละเลขสองตัวสามตัวเนาะ
โอ้ได้เที่ยละสองสามแสนพูนบ่
มันบ่ได้โตดเดียวอืม มันบ่ได้จับโตดจับหยังมันเต็งไปเลยได้เบิกทรัพย์มันเต็งเลยนะ
โอ้
อืม
มาออกคักแท้หั้นนี่
ออกตัวห้าศูนย์สามก็เต็งไปเลยได้หนึ่ง
ป๊าดแสดงว่าบ่ธรรมดาเด้ปู่เฮานี่เนาะ
อืม โอ้ยตั้งแต่หกเก้าศูนย์มาพุ่นน่ะหกเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์มาอั่น แม่บ่ได้ฝันดอกอืมแม่มัก วันนี้มีคนฝันเกี่ยวพ่อว่าพ่อตายนี่มันมันก็หกศูนย์มาเลข
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของคุณแม่นะครับที่เล่าให้ฟังปู่ดำคำหมื่นมาบอกนะครับเนาะกับถูกมาทั้งปีนะฮะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดอันนี้เป็นแหล่งใหม่นะครับ เอฟ ซี ครับ เป็นแหล่งใหม่นะครับก็ คุณแม่โทรมาบอกว่างวดนี้ขอดังนะฮะเอาขอให้คุณแม่ดังนะครับเนาะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ห้าเก้าสามนะครับผมสามเก้าห้าตัดเล่นเอานะครับอันนี้คุณแม่ก็ขอมานะครับว่าอยากดังนะครับเนาะ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ